ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย มีโยมเข้ามาถวายสังฆทาน และโยมเข้ามาคนเดียวอาตมาก็นำเพราะโยมเขาว่าไม่ได้ ก็นำว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายสังฆทานโยมเขาก็หันซ้ายหันขวา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ทั้งหลายที่ไหนล่ะท่านผมมาคนเดียว ผมมาคนเดียวแล้วท่านบอกข้าพเจ้าทั้งหลายยังไงล่ะท่าน ก็บอกโยม อย่าใจดำสิโยม เนี่ยตัวโยมที่มานั่งตรงนี้ได้เนี่ยนะเพราะพ่อแม่เลี้ยงมาใช่ไหมปู่ย่าตายายเลี้ยงมาใช่ไหมครูบาอาจารย์สอนมาใช่ไหมโยมนะเพื่อนก็ช่วยดูแลโยมเวลาพอโยมตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนอะไรก็เพื่อนทั้งนั้นงั้นที่โยมมีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันเนี่ยทั้งหลายทั้งนั้นเลยโยมทั้งหลายก็คือเนี่ยก็ได้จากองค์ประกอบของทุกคนฉะนั้นวันนี้ทำบุญเนี่ยนึกถึงคนโน้นคนนี้คนนั้นว่ามือที่มีแรงยกเนี่ยมีแรงยกของได้เนี่ยเพราะพ่อแม่เอากำลังของพ่อแม่ถ่ายเทพลังแบบหนังจีนน่ะแบบหนังจีนพลังถ่ายเทมา เติมพลังให้เราพ่อแม่ก็กำลังลดลงไปเรื่อยๆงั้นข้าพเจ้าทั้งหลายพ่อแม่ด้วยนะปู่ย่าตายายนะพี่น้องเพื่อนฝูงนะวันนี้มาถวายสังฆทานด้วยนะมีบุญร่วมกันนะอย่าใจดำสิโยม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหลายทั้งหลายไหนแล้วท่านเห็นใครขี่คอผมอยู่เหรอหรือท่านเห็นใครเกาะขาผมอยู่ โยม คำนี้อาตมาก็มานั่งพิจารณาว่าจริงๆเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเวลาเราถวายต่อให้เรานั่งคนเดียว ก็ใช้คำว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย นึกถึงทุกคนด้วยนึกถึงทุกคนที่มีเราทุกวันนี้ ไม่ใช่เพียงเพราะเราแต่เพราะมีเขาเขาเขาเรานี่มีเขาเยอะนะเขาโน้นเขานี้เขา สารพัดเขาเรามีเขาเราจึงมีเรา ฉะนั้นทำบุญแล้วนึกถึงทุกคนสละออกข้าพเจ้าขอสละสิ่งนี้ออกไป แต่ให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยอนุโมทนาทำบุญเสร็จแล้วโทรไปบอกไลน์ไปบอกลงไปในไลน์กลุ่มบอกว่าวันนี้ทำบุญแล้วนะอนุโมทนาด้วยนะครับทุกคนมีส่วนร่วมในบุญของผมนะสาธุข้าพเจ้าทั้งหลาย ใช้เธอโยมมาคนเดียวก็ทั้งหลายนั่นแหละ นะไม่ต้องไปรู้สึกกักบุญหวงบุญนะเอาบุญให้เป็นบุญหมู่บุญคณะถวายไปแบบไม่เจาะจงแก่ภิกษุสงฆ์ที่ ทั้งหลายและข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้บุญทั้งหลายสำเร็จมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยเทอญสาธุ